รับจำนำข้าว ท่ามกลาง สิบเอ็ด เดือนของข่าวการทุจริต ข่าวการสวมสิทธิ์ ข่าวการสวมข้าวต่างด้าวเข้ามาในประเทศไทยจับกันได้ไม่เว้นในแต่ละวัน รวมไปถึงข่าวความกังวลว่าจะทำลายอนาคตของข้าวไทยแบบยั่งยืน จะไม่ได้ผุดได้เกิดอีกหลังจากที่เราเคยเป็นแชมป์ในการส่งออกข้าวยาวนานเกือบสามทศวรรษ วันนี้ภายใต้การบริหารของรัฐบาลและนโยบายนี้ เราได้สูญเสียความเป็นแชมป์โลก ความเป็นผู้นำของโลกในด้านการส่งออกข้าว สิบเอ็ด เดือนของข่าวท่ามกลางความกังวลถึงภาระหนี้ของประเทศ และเป็นภาระหนี้ที่เกิดขึ้นในโครงการที่ถือได้ว่าใหญ่ที่สุดโครงการหนึ่ง และจะเป็นโครงการที่ขาดทุนมากที่สุดที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศได้รับภาระทุกข์ดังกล่าวจากรัฐบาล ก็ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลได้บริหารมาได้ครบฤดูกาลผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภายใต้นโยบายที่รัฐบาลได้เปลี่ยนแปลงไปจากรัฐบาลชุดที่แล้ว และเห็นถึงความเสียหายอันอาจจะเกิดขึ้นอย่างร้ายแรง ไม่ใช่ต่อประเทศชาติที่เราจะสูญเสียภาวะความเป็นผู้นำ แต่เราจะสูญเสียเสถียรภาพของข้าวไทยในตลาดโลก และรวมไปถึงข้าวที่เราจะบริโภคกันทุกวันจากนี้ไป ที่คุณภาพจะตกต่ำลง ความอ่อนแอที่จะเกิดขึ้นยากที่จะฟื้นฟูถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะใช้เวทีนี้ในการนำมาซึ่งคำตอบแบบตรงไปตรงมา เสียดายที่รัฐมนตรีว่าการไม่สามารถมาตอบได้เนื่องจากติดภารกิจ เพราะว่าท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการอาจจะไม่ได้กำกับดูแลครบถ้วนในทุกกระบวนการ แต่อย่างไรก็ตาม ผมก็เชื่อมั่นว่าท่านรัฐมนตรีจะตอบตรงไปตรงมา ในประเด็นแรกนั้น เป็นประเด็นที่อยากจะเรียนถามว่า ในฤดูกาลที่ผ่านมาของโครงการรับจำนำได้มีการรับซื้อและเก็บข้าวสต็อก เป็นข้าวสารจำนวนเท่าใด และได้มีการระบายขายออกไปทั้งในระบบ จี ทู จี ก็ดี หรือการประมูลล่าสุดเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงนั้น ขอให้ท่านให้ตัวเลขต่อสภาแห่งนี้เพื่อเราจะด้วยพิจารณาว่าประเมินผลโครงการดังกล่าวว่าเป็นอย่างไร เป็นคำถามที่หนึ่งครับ
เชิญท่านภูมิสารผลครับ
กราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กระผมนายภูมิสารผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทย ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ขอตอบกระทู้ ของท่านสมาชิก ดังนี้ครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมา ได้มีการจำนำ ข้าวไว้ก็คือทั้งข้าวนาปี และข้าวนาปรัง ก็ ผมผมต้องขออภัยนะครับเนื่องจากตัวเลขที่ข้าราชการเขากำลังเดินทางมาเนี่ยตัวเลขที่ชัดเจนเนี่ยยังมาไม่ถึงเพราะรถติดมากผมก็เร่งมาแต่เท่าที่ผมจำได้คร่าวๆที่ผมเคยทราบก็คือ ในฤดูข้าวนา นาปี ก็รับจำนำไว้ประมาณหกล้านกว่าตันนะฮะ ส่วนข้าวนาปรังเนี่ยรู้สึกจะสูงถึง เก้าล้านหรือสิบล้านตัน นี่คือปริมาณข้าวที่รับจำนำไว้เป็นข้าวเปลือก ส่วนฤดูกาลที่จะเกิดขึ้นในขั้นตอนต่อไปนี่ก็ ยังไม่มีขั้นตอนที่ดำเนินการ ที่ได้รับทราบ ก็เรียนไว้เบื้องต้นเท่านี้ครับ
ท่านอลงกรณ์ครับ
ก็เห็นใจนะครับว่า <coughs> ข้าราชการไม่สนับสนุนท่านหรือไงครับ ยังมาไม่ถึงเลยแล้วท่านก็ไม่ได้กำกับโดยตรงเท่าไหร่นัก ก็เลยตอบแบบคลุมๆความจริงอ่านหนังสือพิมพ์ก็ได้ไม่ต้องตั้งกระทู้นะครับ คืออยากได้ประสิทธิภาพจริงๆเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย ถ้าขาดทุนเนี่ยไม่ต่ำกว่าแสนล้านนะครับภายในหนึ่งปีเนี่ยแล้วรัฐบาลก็จำนนจนตรอกขนาดนี้ ผมถามท่านยังตอบไม่ครบนะคำถามที่หนึ่งเอาว่าสต็อกเนี่ย รอเจ้าหน้าที่มาแล้วเดี๋ยวท่านตอบอีกทีหนึ่ง แต่ว่าระบายเนี่ยระบายไปกี่ครั้งแล้ว แล้วก็ระบายเนี่ยโดยผ่านระบบ จี ทู จี เนี่ยได้เท่าไหร่ที่ขายจริงๆนะส่งออกไปแล้วเนี่ย ร่วมปีแล้วเนี่ย กับสองก็คือที่เปิดประมูลไปเนี่ย กี่ครั้ง ถ้าตอบไม่ได้ท่านก็ไม่ต้องตอบนะครับ แล้วเดี๋ยวมาตั้งกระทู้กันต่อแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับในในอนาคตเรื่องข้าวของประเทศ
ท่านภูมิครับ
ข้อมูล ที่สามารถชี้แจงท่านได้ ตัวเลขข้าวที่บอกว่า จี ทู จี ไปเท่าไหร่นั้นน่ะ อันนี้ โดยทั่วไปจะเป็นความลับที่ยังไม่เปิดเผยกันนะครับ คือไม่ใช่แต่เฉพาะรัฐบาลนี้ก็ที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันมี ข้อจำกัดและก็เงื่อนไข ในระหว่างประเทศกันอยู่ ในส่วนที่ว่า มีการเปิดประมูลไปกี่ครั้ง ตอนนี้ที่เปิดประมูลไปก็สี่ครั้งนะครับ โดย ครั้งที่หนึ่งนี่เปิดประมูลไป ปรากฏว่า ได้มีการสงวนสิทธิ์ไม่รับราคาเสนอซื้อเพราะเสนอต่ำไป ครั้งที่สองนี่ก็เห็นชอบให้มีการจำหน่ายไป สามหมื่น กว่าตัน ครั้งที่สามก็สงวนสิทธิ์ไม่รับเสนอซื้อ ครั้งที่สี่ล่าสุดเมื่อวันที่สามกันยายนนี้ จำหน่ายออกไป สองแสนหกหมื่น กว่าตัน นี่คือปริมาณที่ มีการ จำหน่ายออกไปตามที่ท่านถามในเรื่องการเสนอซื้อนะครับ นอกจากนี้ที่ท่านเรียนที่ท่านถามว่า รัฐบาลนี้ จะทำให้เสียหายเป็นแสนล้านนั้น ผมผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่า ความตั้งใจของการ มีโครงการจำนำข้าวเนี่ย ก็เพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกร ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ จำนวนถึงสามล้านเจ็ดแสนครอบครัว เพื่อให้ได้ขายข้าวในราคาที่เป็นธรรม เมื่อก่อนนั้น เราก็เคยทำมาก่อน ในในรัฐบาลก่อนๆโน้นนะครับ ต่อมาก็เปลี่ยนรัฐบาล ในรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ ก็ได้นำวิธีการประกันรายได้ เข้ามาจัดการ ก็ไม่ได้หมายความว่าการประกันรายได้ไม่ดีนะครับ แต่ อาจจะยังไม่ส่งผลให้ เกษตรกร ได้ราคาข้าว ที่ ดีเพียงพอ ถึงแม้ว่าการประกันรายได้ที่ผ่านมา ที่ ขาดทุนไปถึง หกหมื่น ล้านบาทนั้น จะเป็นตัวเลขที่มองว่าสูงหรือต่ำก็สุดแท้แต่ แต่เชื่อว่าในรัฐบาลนี้ที่นำเรื่องการ จำนำข้าวมาดำเนินการเนี่ย ก็เพื่อหวังจะยกระดับรายได้ของชาวนา จะทำให้เห็นว่าตั้งแต่ดำเนินโครงการมาเนี่ย ราคาข้าวก็ขยับตัวสูงขึ้น ชาวนาก็ขายข้าวได้ในราคาที่ดีขึ้น ถึงเกวียนละหมื่นกว่าบาทขึ้นโดยทั่วไป ฉะนั้น หากโครงการ สิ้นสุด แล้วก็ตัดรอบบัญชีได้ ก็จะได้เห็นว่า จะขาดทุน มากหรือน้อยเท่าใด นะครับตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินได้ว่าจะขาดทุนมากหรือน้อย ฉะนั้น ที่รัฐบาลจะต้องทำก็คือ การ จำหน่ายข้าว ระบายข้าวออกไปเนี่ย ก็ต้องพยายามทำให้เป็นราคาที่เหมาะสม ในสภาวะในโอกาสที่เหมาะสม ก็เชื่อว่าการขาดทุนคงจะไม่มากมายถึงท่านที่ที่ที่ท่านได้กำหนดว่ามาครับขอบคุณครับ
ท่านอลงกรณ์ครับคำถามที่สามครับ
เมื่อสักครู่คำถามแรกนะครับท่านประธาน เพราะว่าท่านรัฐมนตรีตอบไม่ครบก็เลยขึ้นมาตอบอีกครั้งหนึ่ง คำถามที่สองของกับผมก็คือว่า รัฐบาลจะ แก้สถานการณ์อย่างไรที่เราได้สูญเสียการเป็นผู้นำของโลกมาเกือบสามสิบปี เพิ่งมาเสียแชมป์ในรัฐบาลชุดนี้ครับ และไม่ต้องมาโต้กันนะครับ กระทู้ไม่ได้มาพูดกันว่านโยบายใครดีกว่าใคร กระทู้เป็นการตรวจสอบการบริหารงานที่ไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลในกรณีนี้ เราดูแลปกป้องเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่คาดว่าจะขาดทุนไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนล้านบาทจากความล้มเหลวผิดพลาดวันนี้รัฐบาลรับซื้อมาแล้วสิบล้านตัน ตามที่ท่านรัฐมนตรีได้ชี้แจง แต่ระบายไปได้ สามหมื่น ตัน บวกด้วยที่กำลังจะ ขายได้ที่ประมูลล่าสุดอีก สองแสนหกหมื่น ตัน อีกกี่สิบปีครับถึงจะระบายได้หมด และนี่คือการเปิดประมูลครั้งแรกอย่างเปิดเผยล้มเหลวโดยสิ้นเชิงขณะที่ตลาดนั้นตึงตัว เป็นช่วงของ ภาวะฤดูกาลที่จะต้องส่งออกข้าวได้ในช่วงห้าเดือนสุดท้ายของปีนั้นตัวเลขจะส่งออกได้ตลอด ล่าสุด เรายังหล่นอยู่ที่สามครับ เวียดนามแซงอินเดียขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอินเดียอันดับสองไทยอันดับสามยังตีไม่ขึ้นครับ ท่านนอนหลับเลยครับ และที่อ้างตัวเลขบอกว่าต้องการช่วยชาวนาชาวนาหนึ่งในสามเท่านั้นนะครับพูดด้วยปากเปล่าไม่ได้ครับหรือรายงานของส่วนราชการอย่างเดียวไม่ได้ของจริงที่เขาทำรายงานเก็บข้อมูลมาแล้วเนี่ย ภายใต้โครงการของรัฐบาลนี้ชาวนาเพียงหนึ่งในสามเท่านั้นที่ได้ประโยชน์ ไม่เหมือนกับประกันรายได้นั่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่อยากโต้ตรงนี้ให้เสียเวลาเอาเป็นว่าที่ท่านตอบมาและต้องตอบให้เกิดความมั่นใจกับชาวนาไทยทั้งประเทศ ว่ารัฐบาลนี้จะนำประเทศไทยกลับมาสู่การเป็นแชมป์ส่งออกอันดับหนึ่งและ ที่สำคัญคือ การส่งออกดังกล่าวมีสองระบบท่านต้องพูดให้ชัดเจนตอบให้ชัดเจนนะครับว่าส่งออกแบบ จี ทู จี เนี่ยที่บอกว่าเป็นความลับ แล้วก็ดำเนินการมาเนี่ยอยากถามว่าแล้วโกตดิวัวล่ะครับ ถ้าท่านไม่รู้ว่าประเทศนี้อยู่ที่ไหน ก็ต้องบอกว่าไอวอรี่โคสต์คือชื่อเดิม เป็นผู้ที่นำเข้าข้าวของไทยมายาวนานนะครับ แล้วที่รัฐมนตรีให้ข่าวมาไม่ได้ไม่ได้เป็นความลับเลยครับ ให้ข่าวมาว่าได้เจรจากันจะส่ง สองจุดสี่ แสน ตันนั้นเนี่ยไปถึงไหนครับ แล้วที่จะให้ผู้ซื้อ กำหนดเงื่อนไขการปรับปรุงข้าวเขาบอกว่ามันเป็นพิรุธครับ สัญชาติ ไอวอรี่โคสต์เชื้อชาติไทยครับ เขาพูดครหากันทั่วทั้งเมืองเนี่ยครับ นั่นขนาด จี ทู จี แรกนะครับแต่วันนี้ยังไม่เห็นสักเม็ดนะฮะ เพราะฉะนั้นอยากถามว่าที่บอกว่า จี ทู จี เนี่ยไปแล้วผมไม่ต้องการรู้รายละเอียดแล้วครับ เพื่อไม่ให้กระทบต่อแนวแนวการบริหารของท่านเนี่ยแต่อยากรู้ว่าออกไปกี่ตันแล้วครับสองคือที่ประมูลเนี่ย ที่ห่วงกังวลมากก็คือว่า จะทำอย่างไรครับสิบล้านตันข้าวสารแล้วนี่ตุลาคมฤดูกาลใหม่ก็จะออกมาอีก แล้วเรามีที่เก็บพอเหรอครับแล้วตราบใดที่เขารู้ว่าสต็อกเรามีมากเนี่ยเอาอะไรไปต่อรองราคาครับซึ่งมันจะนำไปสู่คำถามที่สามแต่เอาแค่นี้ก่อน ว่าท่านมี แนวทางมาตรการอะไรนะครับในการที่จะระบายข้าวของเราเพื่อให้มันสมดุลกับฤดูกาลใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ภาวะการแข่งขันที่เราได้สูญเสียแชมป์ไปเนี่ยให้กับอินเดียแล้วก็เวียดนามจะทำอย่างไรครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีภูมิครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ คำถามนี้ขอ ตอบประเด็นแรกก่อนนะครับเรื่องการสูญเสียแชมป์ส่งข้าว ความจริงประเทศไทยก็เป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกมานานหลายสิบปี แต่พอมาปีนี้เนี่ย เนื่องจากประเทศอินเดีย ได้กลับมาส่งออกข้าวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กำหนดราคาที่ต่ำมาก แล้วก็เวียดนามก็ส่งออกในราคาที่ไม่สูงนัก แต่ประเทศไทยเราเนี่ยเนื่องจาก เรามีโครงการรับจำนำข้าว ซึ่ง ก็มีเป้าหมายที่จะทำให้ข้าวมีราคาสูง ก็จึงมีการชะลอการส่งออก ฉะนั้น ท่านจึงเห็นตัวเลขว่า อินเดียก็ดีเวียดนามก็ดี จึงมีปริมาณข้าวส่งออกมาก แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ในท้ายที่สุดของปี ประเทศไทยก็จะยังเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวมากที่สุดอยู่ เพราะ กำลังมีการดำเนินการในการที่จะ ระบายข้าวเพื่อส่งออกในช่วงท้ายของปีเป็นจำนวนมาก ก็ยังเชื่อว่าเรายังจะเป็นประเทศผู้ส่งออกที่สำคัญของโลก แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่สุด เพราะว่าการที่เป็นประเทศส่งออกข้าวที่ใหญ่ที่สุดหรือเป็นมหาอำนาจส่งออกข้าว แต่ในขณะเดียวกันชาวนาในประเทศของเรา ยังยากจน ยังลำบากอยู่ ก็ป่วยการที่จะเป็นผู้ส่งออกข้าวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฉะนั้นเป้าหมายที่ทำในวันนี้ ก็คือเพื่อทำให้ราคาข้าวมีคุณค่า ไม่ให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่เป็น มูลนิธิเพื่อขายข้าวราคาถูกอีกต่อไป นั่นคือประเด็นที่หนึ่งที่อยากจะเรียน สำหรับในส่วนที่ท่านบอกว่า <coughs> การ ถือความลับของการทำ จี ทู จี ปกตินี่ก็เป็นความลับอย่างที่ท่านก็ต้องทราบอยู่แล้วเพราะว่ามันมีความอ่อนไหวและก็ มีข้อผูกพันระหว่างประเทศ อย่างที่ท่านยกกรณีของโกดิวัวนะครับ ปัญหานี้ก็เกิดขึ้นกับเราเหมือนกัน ซึ่ง ที่เราไม่ได้ขายข้าวให้กับประเทศทางโซนนี้มานานเมื่อขายได้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์เพื่อให้ทราบบ้าง ปรากฏว่าทางโกดิวัวเขาก็ตำหนิเรามาเช่นกันว่าเราไปเปิดเผยเร็วไป ซึ่งเขาเป็นข้อที่เราต้องระมัดระวังเช่นกันนะครับ ก็เรียนให้ทราบว่าถึงอย่างไรเราก็จะยังเป็นผู้นำในการส่งออกข้าวและสามารถที่จะ ทำให้ราคาข้าวสูงขึ้นเพื่อที่ชาวนาจะได้ประโยชน์ ซึ่งในขณะนี้ความร่วมมือระหว่างประเทศ ที่ผลิตข้าวส่งออกไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไทย กัมพูชาก็ได้เริ่มต้นที่จะพูดคุยแล้วก็ร่วมมือในการส่งออกที่จะไม่ตัดราคากันก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะส่งผลให้ ราคาข้าวของประเทศไทยอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมและก็เป็นธรรม และก็ทำให้ไทยยังมีศักยภาพเป็นผู้นำในการส่งออกข้าวต่อไปครับ
คำถามสุดท้ายครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมอลงกรณ์ พลบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ กระผมได้ตั้งกระทู้ถามคำถามที่สองท่านรัฐมนตรีได้กรุณาตอบแต่ว่ามีบางประเด็นที่เกินเลย แล้วก็อาจจะ ไม่ตรงความเป็นจริงนักเพราะท่านพูดเสมอว่าดำเนินนโยบายนี้ เสียแชมป์ประเทศไทยเสียแชมป์ไปในรอบสามสิบปีไม่เป็นไรขอให้ชาวนา ดีขึ้น เขาเพิ่งรายงานผลวิจัยมาครับในยุคนี้เนี่ยหนี้สินชาวนาสูงที่สุดในรอบห้าปีครับ และ ท่านจะอธิบายอย่างไรนั่นเป็นอีกเวทีหนึ่งนะครับผมเรียนท่านประธานว่าการส่งออก ถือว่ามีความสำคัญเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยรัฐบาล จะพายเรือในอ่างแล้วก็เหมือนลิงแก้แห และท้ายที่สุดท่านก็แก้ปัญหาด้วยการโกหกสีขาวเนี่ยครับผมไม่อยากให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ย โกหกสีขาวในเรื่องตัวเลขส่งออกข้าว เพราะท่านคุมกรมส่งออกท่านย่อมรู้ดีสถานการณ์ส่งออกและรู้ดีว่าราคา ในตลาดโลกเป็นอย่างไร ไม่มีใครก็ซื้อข้าวที่ราคาสูงกว่าตลาดทั่วไปอย่างน้อยหนึ่งร้อยเหรียญหรอกครับ ในคุณภาพที่เปรียบเทียบใกล้เคียงกัน วันนี้เนี่ยมันจึงสะท้อนบอกว่า เมื่อท่านเปิดประมูล จึงมีคนสนใจเพียงแค่สามสิบกว่ารายต่ำที่สุดในรอบหลายปีนะครับ และเป็นการเปิดครั้งแรกด้วย และข้าวเนี่ยถึงแม้ว่าจะเก่ามาสิบเดือนห้าเดือนหกเดือนก็ยังถือว่าใหม่อยู่ ทำไมเขาไม่สนใจล่ะครับ และเป็นช่วงที่ภาวะตลาดโลกขนาดนี้เนี่ยเปิดตัวเป็นไฮซีซั่นถ้าเราเปรียบเทียบกับเรื่องของการท่องเที่ยว ทำไม เจ็ดแสนห้าหมื่น จึงมีคนสนใจประมูลเสนอราคา เพียงแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเองแหละครับ แล้วท่านต้องใช้เวลาอีกห้าสิบปีไหมครับที่จะระบายสิบล้านถ้าเปิดปีละรอบเนี่ยท่านจะต้องห้าสิบปีนะครับถึงจะหมดไอ้ล็อตเก่าเนี่ย สิบล้านตันตอนเนี้ยซึ่งท่านขายไปได้ สามหมื่น ที่ท่านชี้แจงมันแค่ปลายข้าว เม็ดข้าวแท้ๆยังไม่มีออกไปแล้วผมถามแล้วบอกว่าที่ จี ทู จี เนี่ยไม่ต้องการรู้รายละเอียด ทั้งที่รัฐมนตรีว่าการท่านเปิดเผยมาเองรัฐมนตรีละเมิดเองในเรื่องของของของหลักการหลักเกณฑ์ในเรื่องการ จี ทู จี ว่าควรจะเป็นความลับนี่ก็ออกมาบอกเองบอก โกตเวียเอ่อโกติกัวไอวอรี่โคส จะมาซื้อ มันตรงข้ามไปหมดที่ท่านชี้แจงกับแนวปฏิบัติของท่านครับผมถึงกังวลนะครับว่า ท้ายที่สุดเนี่ยคือคำถามที่สาม ว่า ประเทศนี้จะขาดทุนเท่าไหร่ครับ ท่านตอบว่าไม่รู้ไม่ได้ครับ เอาว่าบัญชีเนี่ย ปิดแล้ว ในทางปฏิบัติ ในทาง กฎหมายก็คือว่าสามสิบกันยายนนี้สำหรับฤดูกาลห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ซื้อมาสิบล้าน เพิ่งขายระบายออกไปได้ สองแสน กว่า ยังไม่ถึงล้านตันนะครับ และค่าบริหารจัดการท่านเคยชี้แจงในสภาแห่งนี้ว่าโครงการนี้ต้องใช้การบริหารจัดการทั้งระบบเลยเนี่ย สี่หมื่น ล้านบาท สิบล้านตันเฉลี่ยตันหนึ่งต้นทุนบริหารจัดการ สี่พัน นี่เฉพาะ ต้นทุนที่ไม่เกี่ยวกับเม็ดข้าวที่เราซื้อมา เรารับจำนำตามโครงการเข้ามาแล้วเนี่ยสิบล้านตันเนี่ย ประมาณการกันว่าอย่างน้อยจากตัวเลขล่าสุดที่ขายได้เนี่ยนะครับ สองแสนหกหมื่น ตันเนี่ย ไม่ต่ำกว่า สี่พัน บาทต่อตันเป็นอย่างน้อยถึง เจ็ดพัน บาทต่อตัน นั่นหมายความว่าอะไรครับสิบล้านตัน อย่างน้อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านที่จะขาดทุน วันนี้เนี่ยผมถึงร้อนใจมากในฐานะที่เคยอยู่กระทรวงพาณิชย์ท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็กังวลใจ ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ฤดูกาลถัดมาซึ่งท่านเพิ่งขอกู้อีกแล้วสิบเอ็ดเดือนนี่กู้ไปหกแสนล้านเฉพาะโครงการเดียวเนี่ย
ท่านอลงกรณ์ครับด้วยด้วยความเคารพนะครับเพราะว่า ต้องควบคุมให้ออก คนละสิบนาทีฝ่ายละสิบนาทีเดี๋ยวกระทู้สุดท้ายจะไม่ได้ออกอากาศนะครับขอโทษนะครับ
ท่านรัฐมนตรี ชี้แจงยาวกับผมนะครับผมจะถามแล้วครับว่า สรุปก็คือว่า เมื่อจะปิดบัญชีตอนนี้เนี่ย คาดการณ์กันกับทุกสำนักนะฮะว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนล้านบาทที่จะขาดทุนเนี่ย รัฐบาลจะทำอย่างไร จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร และตัวเลขขาดทุนที่ประเมินซึ่งท่านบอกว่ายอมขาดทุนเนี่ยประเมินจะขาดทุนเท่าไหร่อยากทราบตัวเลขจากทางรัฐบาลครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมภูมิสารผล รัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ครับ เรื่องเงินหมุนเวียนในการรับจำนำข้าวในสองโครงการคือข้าวนาปีและนาปรังที่ผ่านมา ตอนในช่วงข้าวนาปีนั้น ใช้เงินไปประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท ช่วงข้าวนาปรังประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท ก็เป็นเงินประมาณ สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น ล้านบาทนะครับ ยังไม่ใช่ หกแสนล้านอย่างที่ท่านว่ามานะฮะ ก็จะบอกว่าขาดทุนเท่าไหร่ จะปิดบัญชีหรือยัง ยังไม่ปิดบัญชีครับ เพราะว่าข้าวยังไม่ได้ขายออกไป ยังไม่มีตัวเงินที่จะมาคำนวณได้ว่าขายได้เท่าไหร่ ได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ ฉะนั้นก็ก็เรียนว่าในช่วงเวลาที่เหลือที่เรากำลังจะดำเนินการเรื่องการระบายข้าวในช่วงท้ายปีเนี่ย ก็จะเป็นจำนวนที่มีการระบายเป็นจำนวนมาก เพราะเป็นฤดูที่จะต้องอมีการระบายจำนวนมากอย่างที่ได้กราบเรียน แล้วทีนี้ที่ท่านจะยกตัวเลขว่าข้าวจำนวนนับสิบล้านตันเนี่ยทำไมเพิ่งขายไปได้สองแสนกว่าตัน ความจริงอันเนี้ยคือคือเพียงแค่จำนวนที่มีการประมูลภายในประเทศนะครับ ส่วนตัวเลข จี ทู จี นั้นยังมีตัวเลขที่เป็นจำนวนมาก ซึ่งอย่างที่ได้เรียนนะครับว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ แต่เชื่อว่าอย่างไรเมื่อท้ายที่สุดของปีแล้วเนี่ยเราก็จะยังเป็นผู้ที่ส่งข้าวออกเป็นอันดับต้นของโลกอยู่เช่นเดิม ก็จะทำให้เราได้รู้ว่าเมื่อปิดบัญชีแล้วจะรู้ว่าขาดทุนหรือกำไรเท่าไหร่ ถึงแม้จะขาดทุนก็คงไม่ต่างกันละครับว่าเงินที่ขาดทุนนั้นก็จะต้องไปชดเชยในส่วนที่จะต้องเป็นประโยชน์ของชาวนา ฉะนั้นที่ท่านบอกว่าชาวนาเป็นหนี้ชาวนาได้ประโยชน์น้อยเนี่ย ท่านก็ลองกลับไปดูผลพลของชาวนาที่ออกมาบอกว่าพอใจที่สุดคือโครงการรับจำนำข้าวที่มีผลออกมาในหลายครั้ง ขอขอบพระคุณครับ